ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AirCrash Story Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวอุบัติเหตุซ้ำรอยของประวัติศาสตร์การบิน เมื่อเครื่องบินทั้งสองลำของสายการบิน Northwest Airlines เที่ยวบินที่ 299 และเที่ยวบินที่ 1482 เกิดเหตุชนกันกลางรันเวย์ในสนามบินที่กำลังมีหมอกที่หนาทึบ และสร้างภาพที่น่าสยดสยองแก่ผู้โดยสารที่รอดชีวิต เรื่องราวจะเป็นมายังไง และสาเหตุการชนกันจะเกิดขึ้นจากอะไรนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ Boeing 727 เป็นเครื่องบินสัญชาติอเมริกันที่พัฒนาและผลิตโดยบริษัท Boeing เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนามาเพื่อการใช้งานในเส้นทางการบินระยะสั้น เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปี 1960 เป็นเครื่องบิน 3 เครื่องยนต์ที่ติดตั้งบริเวณส่วนหางของเครื่องบิน สามารถจุผู้โดยสารได้สูงสุด 134 คน ซึ่งเครื่องบินลำที่เกิดเหตุมีชั่วโมงการบินสะสมมาแล้วกว่า 37,310 ชั่วโมง McDonnell Douglas DC-9 เป็นเครื่องบินสัญชาติอเมริกันอีกลำ ผลิตโดยบริษัท Douglas Aircraft Company เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 เมษายน ปี 1963 ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในเส้นทางการบินระยะสั้น สามารถบรรจุผู้โดยสารได้สูงสุด 135 คน ซึ่งเครื่องบินลำที่เกิดเหตุมีชั่วโมงการบินสะสมมาแล้วกว่า 62,253 ชั่วโมง เที่ยวบินที่ 299 จะเป็นเส้นทางบินภายในประเทศสหรัฐอเมริกา มีเส้นทางบินจากสนามบินดีทรอยต์เมโทรโพลิแทน รัฐมิชิแกน ไปยังจุดหมายปลายทางที่สนามบินนานาชาติเมมฟิส รัฐเทนเนสซี ในเที่ยวบินนี้จะมีผู้โดยสารทั้งหมด 146 คน ลูกเรือ 5 คน โดยจะมีผู้ที่ทำการบินทั้งหมด 3 คน ได้แก่คนที่ 1 กัปตันโรเบิร์ต อูเอลเลต มีอายุ 42 ปี มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 14,000 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 5,400 ชั่วโมง คนที่ 2 นักบินผู้ช่วย วิลเลียม ฮาเกดอน มีอายุ 37 ปี มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 5,400 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 2,350 ชั่วโมง คนที่ 3 วิศวกรการบิน ดาเรน โอเว่น มีอายุ 31 ปี มีชั่วโมงการบินสะสมทั้งหมด 3,300 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงการบินของเครื่องรุ่นนี้ 900 ชั่วโมง เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 1990 ที่สนามบินดีทรอยต์เมโทรโพลิแทน ลูกเรือของสายการบิน Northwest Airlines เที่ยวบินที่ 299 เตรียมพร้อมออกเดินทางไปยังเมมฟิส กัปตันและนักบินก็ได้ทำการ checklist ระบบการทำงานต่างๆ และสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อที่จะทำการแท็กซี่เวย์ไปยังรันเวย์ กัปตันโรเบิร์ตและนักบินผู้ช่วยบิลฮาเกดอน และวิศวกรการบินของพวกเขาออกบินล่าช้าไปนานกว่า 1 ชั่วโมงแล้ว เนื่องจากการเปลี่ยนเครื่องอย่างกระทันหัน และในที่สุดพวกเขาก็พร้อมเดินทาง ที่หอบังคับการบิน เจ้าหน้าที่ ATC ไม่เคยเจอหมอกที่หนาจัดขนาดนี้ เจ้าหน้าที่ ATC กำลังรับมือกับหมอกหนาที่ปกคลุมไปทั่วสนามบิน หมอกได้หนามากจนมองเครื่องบินที่กำลังนำทางอยู่ไม่เห็น ทางเดียวที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ ATC ทราบได้ว่า เครื่องบินอยู่ตรงไหนของสนามบิน คือให้นักบินบอกตำแหน่งว่าพวกเขาอยู่ตรงไหนแล้ว เจ้าหน้าที่ ATC ภาคพื้นได้ติดต่อให้เที่ยวบินที่ 299 ใช้ทางขับไปยังรันเวย์ 3 ตรงกลาง ตามคำสั่งออสการ์ 6 ฟ็อกทรอต 6 และ X-Ray นักบินก็ตอบรับทราบ เครื่องบินจะเคลื่อนตัวไปตามทางขับ ตามรหัสเรียกว่าออสการ์ ฟ็อกทรอต และ X-Ray และนำเครื่องบินไปยังจุดเริ่มต้นของรันเวย์ จุดประสงค์ของทางขับก็คือเป็นทางให้อากาศยานเคลื่อนที่เหมือนทางหลวง ให้เข้าหรือออกจากรันเวย์ เรียกง่ายๆก็คือมันเป็นถนนให้เครื่องบินวิ่งในสนามบิน ขณะที่เคลื่อนตัวอยู่บนทางขับ เจ้าหน้าที่ ATC ภาคพื้นได้ติดต่อให้เที่ยวบินที่ 299 ระบุตำแหน่งอีกครั้ง นักบินก็ได้ตอบว่า โอเค เราเพิ่งเลี้ยวขวาเข้า X-Ray เจ้าหน้าที่ ATC ภาคพื้นก็ได้ตอบรับทราบ เราจะส่งต่อการควบคุมไปที่หอบังคับการบิน ในขณะเดียวกันเที่ยวบินที่ 299 ก็ถึงจุดเริ่มต้นของรันเวย์และเตรียมพร้อมที่จะทำการ take off หลังจากที่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ ATC นักบินก็ได้เร่งกำลังเครื่องยนต์และแล่นไปตามรันเวย์ท่ามกลางหมอกที่หนาทึบ เที่ยวบินที่ 299 กำลังจะบินขึ้นจากพื้นในไม่กี่วินาที จนเลยความเร็ว 80 นอต นักบินไม่ทราบเลยว่าอันตรายกำลังรออยู่ข้างหน้า มีเครื่อง DC-9 ของ Northwest Airlines เที่ยวบินที่ 1482 ที่จะเดินทางไปยังพิตส์เบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย หยุดอยู่ที่ริมฝั่งซ้ายของรันเวย์ และมีผู้โดยสาร 40 คนอยู่ในนั้น ในห้องนักบินมีกัปตันบิล เลิฟเลส และนักบินผู้ช่วยจิม ชิฟเฟิลกำลังหลงทางในหมอกที่หนาทึบ เสี้ยววินาทีต่อมา กัปตันบิลได้มองเห็นแสงไฟลางๆที่กำลังพุ่งออกมาจากหมอกที่หนาทึบ ทันใดนั้นนักบินผู้ช่วยก็ได้ร้องขึ้นมาว่า โอ้ ซวยแล้ว นักบินพยายามหักเลี้ยวเครื่องบินไปทางซ้าย ซึ่งมีเวลาเสี้ยววินาทีเพื่อเลี่ยงการปะทะ แต่มันก็สายเกินไป ด้วยความเร็วของเครื่อง Boeing 727 ทำให้นักบินบนเครื่อง DC-9 ไม่สามารถหักหลบได้ทัน ปีกขวาของเครื่อง 727 ได้ตัดผ่านแนวลำตัวของเครื่อง DC-9 ตั้งแต่ห้องนักบินไปจนถึงเครื่องยนต์ส่วนหาง ด้วยแรงปะทะอย่างมหาศาลทำให้ทะลุเข้าไปในห้องโดยสารของเครื่อง DC-9 อย่างรุนแรง นักบินบนเครื่อง 727 ได้ยกเลิกการ take off และสามารถหยุดเครื่องบินได้ทัน และได้รายงานกับเจ้าหน้าที่ ATC ว่ามีเครื่องบินอีกลำอยู่บนรันเวย์ และปีกขวาได้ไปชนกับเครื่องบินลำนั้น ซึ่งน่าเหลือเชื่อที่เครื่อง Boeing 727 เสียหายแค่เพียงส่วนปีกเท่านั้น และไม่มีผู้โดยสารหรือลูกเรือได้รับบาดเจ็บ แต่เรื่องราวบนเครื่อง DC-9 แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เกิดความโกลาหลบนเครื่อง DC-9 ผู้โดยสารหลายคนต่างช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและภาพที่เห็น ผู้โดยสารที่รอดชีวิตพบเรื่องที่น่าสยดสยอง เมื่อผู้โดยสารที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่รอดจากอุบัติเหตุ ทุกคนที่นั่งริมหน้าต่างฝั่งขวา บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต ผู้โดยสารที่รอดชีวิตก็ต่างหนีเอาตัวรอดจากเพลิงไหม้ที่ค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทันทีที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้รีบมาที่จุดเกิดเหตุในทันที เมื่อมาถึงก็พบว่าเครื่องบินถูกไฟไหม้จนหมดทั้งลำ ส่วนห้องผู้โดยสารก็เหลือแต่ซาก ทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิต 8 คน รอดชีวิต 36 คน ในจำนวนนี้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส 10 คน ทั้งหมดเป็นผู้คนบนเครื่อง DC-9 จุดที่เกิดอุบัติเหตุเป็นภาพที่ชวนหดหู่ใจอย่างมาก หลังจากที่เกิดเหตุ คณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติสหรัฐ หรือ NTSB ก็ได้ทำหน้าที่สืบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ NTSB ได้รู้แล้วว่า เครื่องบินทั้งสองลำชนกันและเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ NTSB นึกถึงเหตุการณ์น่ากลัวที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 13 ปีที่แล้ว มันเป็นอุบัติเหตุที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน เมื่อเดือนมีนาคม ปี 1977 เครื่อง Boeing 747 Jumbo Jet 2 ลำ ชนกันบนเกาะเทเนริฟ การชนกันเกิดขึ้นเมื่อเครื่อง 747 ของสายการบิน KLM ที่กำลังจะ take off ในขณะที่เครื่อง 747 อีกลำของสายการบินแพนแอมอยู่ในหมอกที่หนาทึบกำลังจะเข้าทางขับจากรันเวย์เดียวกัน นักบินไม่สามารถนำเครื่องเลี้ยวเข้าทางขับได้ทันทำให้เครื่องบินทั้งสองลำชนกันอย่างรุนแรง และทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 583 คน แต่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนรู้แล้วว่า ช่วงไม่กี่นาทีก่อนการชนกัน ทัศนวิสัยการมองเห็นลดลงไประดับที่ต่ำที่สุดที่อนุญาตในสนามบิน เจ้าหน้าที่ NTSB ได้สอบสวนกับเจ้าหน้าที่ ATC ถึงเส้นทางการเคลื่อนตัวบนทางขับของเครื่อง DC-9 ทำให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่ ATC ภาคพื้นได้นำทางให้เครื่อง DC-9 ด้วยคำแนะนำอย่างเจาะจงว่าจะไปรันเวย์อย่างไร เจ้าหน้าที่ ATC ภาคพื้นได้สั่งให้เครื่อง DC-9 ใช้ทางขับออสการ์ 6 ไปฟ็อกทรอตและรายงานตอนเลี้ยวขวาที่ X-ray ซึ่งพวกเขารู้ว่าเครื่อง DC-9 และเครื่อง 727 ควรไปยังเส้นทางเดียวกันทั้งสองลำ แต่เมื่อถามความคืบหน้าจากเครื่อง DC-9 นักบินได้รายงานว่าเรากำลังไปทางตะวันออกจากออสการ์ 6 ซึ่งในตอนนี้การรายงานตำแหน่งของพวกเขาดูผิดเพี้ยน แทนที่จะมุ่งตรงไปออสการ์ 6 นักบินกลับเลี้ยวซ้ายและเข้าหาทางขับออสการ์ 5 เจ้าหน้าที่ ATC ได้ทราบตำแหน่งว่าพวกเขาเลี้ยวผิด จึงสั่งให้เครื่อง DC-9 มุ่งหน้าตรงต่อไปยังออสการ์ 4 และเลี้ยวขวาเข้าเอ็กซเรย์ผ่านรันเวย์ 927 ที่ใช้งานอยู่ จากนั้นใช้ทางเอ็กซเรย์กลับไปที่รันเวย์เพื่อ take off 5 นาทีต่อมาเครื่อง DC-9 ก็เลี้ยวพลาดอีกครั้ง เครื่อง DC-9 ได้เลี้ยวขวาบนรันเวย์ที่ใช้งานอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยอย่างมาก ว่าทำไมนักบินถึงเลี้ยวพลาดได้ขนาดนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงทำการสอบสวนกับนักบินบนเครื่อง DC-9 ก็ทำให้พวกเขารู้ว่า กัปตันไม่คุ้นชินกับโครงสร้างของทางขับและรันเวย์ และได้รู้อีกว่ากัปตันยังใหม่กับสนามบินดีทรอยต์ ซึ่งกัปตันได้อาศัยความเชี่ยวชาญการนำทางในสนามบินจากนักบินผู้ช่วย แต่สุดท้ายพวกเขาก็หลงทางอยู่บนรันเวย์ ตอนนี้เรื่องสำคัญของเจ้าหน้าที่สืบสวน คือหาว่าเครื่อง DC-9 อยู่ตำแหน่งไหนในช่วงเสี้ยวนาทีก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดขึ้น ด้วยการฟังเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ทีมสืบสวนหวังว่าจะหาคำตอบได้ว่าเครื่อง DC-9 ผิดพลาดตรงไหน แม้แต่ก่อนหน้าที่เครื่อง DC-9 ของเที่ยวบินที่ 1482 จะออกจากเกต ทีมสืบสวนก็ได้ยินบทสนทนาที่ทำให้พวกเขาสนใจ กัปตันเลิฟเลสเพิ่งลาออกจากบริษัทเก่า และเพิ่งกลับมาบินได้ไม่นานนัก และเขายังไม่ได้รับเครื่องแบบของสายการบินนอร์ทเวสต์เลย หลังจากรออยู่ที่เกต 40 นาที เครื่อง DC-9 ก็ถูกเรียกไปทางขับ ทีมสืบสวนได้รวบรวมข้อมูลจากเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน CVR กับการเปลี่ยนทิศทางของเครื่องจากเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน FDR เพื่อให้เข้าใจการเคลื่อนที่ของเครื่องบินให้มากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาควรจะตรงไปที่ออสการ์ 6 พวกเขาเลี้ยวไปทางตะวันออก และเมื่อฟังเสียงในห้องนักบิน ก็ดูเหมือนว่านักบินผู้ช่วยเป็นคนตัดสินใจ ตอนนี้กัปตันพึ่งพานักบินผู้ช่วยของเขาอย่างสมบูรณ์ แต่การรับคำสั่งนั้นทำให้เขาลืมเลี้ยวขวาครั้งสำคัญหรือไม่ ท่ามกลางหมอก นักบินกำลังกระเสือกกระสนทำตามคำแนะนำของหอควบคุม ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนรู้ว่า นักบินบนเครื่อง DC-9 พลาดการเลี้ยวขวาครั้งสำคัญ เพื่อจะเข้าไปยังทางขับเอ็กซเรย์ พวกเขาหลงทางอย่างสิ้นเชิง ทำให้เครื่องบินทั้งสองลำมุ่งหน้าเข้าหากันบนรันเวย์ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมนักบินบนเครื่อง DC-9 ถึงไม่ทำตามสัญลักษณ์ของสนามบินดีทรอยต์ ทีมสืบสวนได้ลองย้อนรอยตามพวกเขาดู ที่ทางแยกออสการ์ 6 จุดที่เครื่อง DC-9 ทำการเลี้ยวผิดพลาด เจ้าหน้าที่สืบสวนเจอเรื่องกวนใจบางอย่าง พวกเขาพบว่าเส้นสีเหลืองแนวกลางทางขับ ที่เครื่อง DC-9 ควรตามไป เลือนลางไปอย่างมาก ตอนนี้ทีมสืบสวนกำลังมุ่งหน้าไปทางแยกของออสการ์ 4 จุดที่นักบินบนเครื่อง DC-9 พลาดการเลี้ยวขวาครั้งสำคัญไป เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่ามีป้ายสัญลักษณ์ตรงทางแยกไม่เพียงพอ และพบว่าถ้าเครื่องบินมาถึงตรงทางแยกของออสการ์ 4 จริงๆ พวกเขาก็จะพลาดการเลี้ยวขวาเข้าสู่เอ็กซเรย์ ทีมสืบสวนยังพบอีกว่าสัญลักษณ์บนออสการ์ 4 ทำให้นักบินหลงทางได้ แต่ก็ยังเหลือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องเศร้านี้ เมื่อเครื่อง DC-9 ได้รับรายงานให้ออกจากรันเวย์ ทำไมศูนย์ควบคุมทางอากาศจึงไม่ห้ามเครื่องบินอีกลำ take off ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ ATC ว่า ทำไมเขาถึงไม่เตือนเครื่อง 727 ว่ามีเครื่อง DC-9 หลงทางอยู่ด้านหน้าพวกเขา ก็ทำให้ได้คำตอบว่า เจ้าหน้าที่ ATC คิดว่าเครื่อง 727 ได้บินอยู่บนอากาศแล้ว เพราะได้ให้สัญญาณไฟเขียวไป 1 นาทีแล้ว แต่ความเป็นจริงเครื่อง 727 กำลังอยู่ที่ส่วนต้นของรันเวย์ทำให้ทีมสืบสวนต้องหาคำตอบว่าทำไมเครื่อง 727 ถึงใช้เวลานานกว่าจะ take off ทีมสืบสวนก็ได้ฟังเสียงในห้องนักบินบนเครื่อง 727 เพื่อหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่เครื่องบินจะทำการ take off พวกเขารู้ว่าหลังจากได้รับสัญญาณไฟเขียวได้ไม่นาน นักบินบนเครื่อง 727 take off ล่าช้า เนื่องจากมีการ checklist ตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อมีหมอกหนาเป็นอุปสรรคในรันเวย์หอควบคุมจึงไม่รู้ว่าพวกเขายังไม่ได้ take off ออกไป จากนั้นนักบินก็ได้แจ้งเรื่องหมอกที่หนาขึ้นมากกว่าเดิม และตอนนี้ก็ทำให้ทีมสืบสวนได้รู้แล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นในวันที่เครื่องบินชนกัน นักบินบนเครื่อง DC-9 ที่หลงทาง และฟังคำสั่งผิดพลาด และออกจากทางขับไปบนรันเวย์ที่ใช้งานอยู่ ในขณะเดียวกัน นักบินบนเครื่อง 727 take off ขณะที่ระยะการมองเห็นเลวร้ายกว่าจุดต่ำสุดที่ได้รับอนุญาต และเจ้าหน้าที่ ATC ไม่ได้เตือนนักบินบนเครื่อง 727 ว่ามีเครื่องบินอีกลำหลงทางอยู่บนรันเวย์ เนื่องจากเจ้าหน้าที่ ATC คิดว่าเครื่อง 727 ลอยอยู่บนอากาศแล้วทำให้อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากชอบเรื่องราวในวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ